สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ผมไปทำข่าวของธนาคารไทยพาณิชย์ ก็เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปีหน้านะครับ คาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ได้พบกับดร.สมประวิณมันประเสริฐนะครับ ซึ่งท่านดร.เนี่ยได้พูดถึง เศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยบอกตรงนะน่าเป็นห่วงนะครับ ท่านดร.สมประวิณมันประเสริฐเนี่ยเป็นรองผู้จัดการใหญ่ แล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มงาน Economic Intelligence Center นะครับหรือเรียกย่อๆว่า EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่งวิเคราะห์การเงินในประเทศ ปีหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วง เพราะท่านได้บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้านะครับ มันจะฟื้นช้าเปราะบางแล้วก็ไม่แน่นอน ซึ่งน่าเป็นห่วงนะครับ ก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่ได้สัมภาษณ์พูดคุยกันเนี่ยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า คือปีหน้าเนี่ยเราต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน จะลงทุนอะไรก็ต้องไตร่ตรองให้ดี ไม่ใช่ไม่ลงทุนไม่ได้นะครับ ลงทุนได้แต่ต้องเลือก เพราะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันว่าดร.ท่านพูดอะไรนะครับ แล้วก็ท่านได้พูดถึงความเสี่ยงด้วยนะครับ ความเสี่ยง 4 ประเภท ซึ่งจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับมาตามผมมาเลยครับ
ธีมของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปเนี่ยที่ SCB EIC มองเอาไว้เนี่ย3คำนะครับ เราคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย จะ โตช้า เปราะบาง และไม่แน่นอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องยาวๆในเรื่องสั้นเนี่ยมันผูกโยงกันครับเพราะว่า ถ้าลองมองสภาพเศรษฐกิจเนี่ยหลายท่านก็บอกว่า เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นนะ กลับไปที่ภาวะปกติ กลับไปที่ศักยภาพ มีการเปิดประเทศมี นักท่องเที่ยวเข้ามาภาคบริการกลับมาการจ้างงานเริ่มดีขึ้น แต่ผมอยากจะเรียนว่าถึงแม้เราโตไปที่ศักยภาพเนี่ยมองไปยาวๆเนี่ยศักยภาพของเราลดลง จาก 20 ปีที่แล้วเราโตได้ 8% 10 ปีที่แล้วเราโตได้ 5% วันนี้เราคิดว่าระดับศักยภาพไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% เท่านั้น
ที่บอกว่ามันจะส่งผลไปยังกำลังซื้อก็อาจจะต้องรออีก3 ปี
ถูกต้องครับ ถ้าไปมองว่าทำไมถึง 3% เนี่ยนะไปดูปัจจัยการผลิตก็พบว่า ปัจจัยการผลิตของประเทศไทยเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงตลอดการลงทุนอยู่ในระดับต่ำนะครับ กำลังแรงงานหรือ ประชากรวัยแรงงานก็น่าจะถึงจุดพีคแล้วในช่วงปีนี้ปีหน้าและมีการประมาณการโดยสภาพัฒน์นะครับก็บอกว่าน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องในระยะอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้านะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็น ข้อจำกัดนะครับว่าเราไม่ได้มีกล้ามเนื้อสำหรับการที่จะวิ่งต่อไปในอนาคต ความไม่แน่นอนมีมากนะครับเราเองได้ identify ความเสี่ยงไว้4ประการด้วยกันนะครับในระยะต่อไป ประการแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเศรษฐกิจจีน ซึ่งมีความผูกโยงกับเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมากเนี่ยจะชะลอตัวลง อย่างต่อเนื่องและเป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องโครงสร้างเพราะจีนเองเนี่ย มีคนค้าขายกับเขาน้อยลงในประเทศก็มีข้อจำกัดในการกระตุ้นเศรษฐกิจ มากขึ้นนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่ฟื้นไม่เป็นเรื่องยาว การที่จะ หวังว่าเศรษฐกิจจีนจะกลับมา แรงเท่าเดิมแล้วมาเป็นหัวหอกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยผ่านการท่องเที่ยวผ่านการค้าคงจะยากขึ้น ประการที่2เนี่ย ความเสี่ยงก็เกิดจาก geopolitics วันนี้เราเห็นการแบ่งขั้วชัดเจนมากขึ้น จากสงคราม ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนเอง เชื่อมมาอิสราเอลฮามาสเราก็เริ่มเห็นชัดแล้วครับว่ามีการแบ่งเป็น2กลุ่ม และ เราก็ไม่รู้นะในอนาคตจะมี การทะเลาะอะไรกันอีก และยิ่งมีการทะเลาะมากยิ่งขึ้น สิ่งมันก็ผูกโยงมาที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นเพราะเขาก็จะพยายามกดดันประเทศที่เป็นกลางแบบเราเนี่ยให้เลือกข้างมากขึ้นเพราะเขาป้องกันไม่ให้เราไปค้าขายวัตถุดิบอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่จากคู่สงครามเขา ประการที่3เนี่ยความเสี่ยงเกิดขึ้นจากภาคการเงินเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นมา มากแล้วโดยเฉพาะ advanced country ความเปราะบางมีขึ้นเพราะคนต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นนอกจากนั้น ระบบสถาบันการเงินเองก็ มีความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคนนอกจากจ่ายแพงขึ้นแล้วเข้าถึง ยากขึ้นด้วย พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ครับว่าภาคการเงินเปราะบางนะครับ เกิดคนไม่มีการใช้หนี้อะไรขึ้นมาก็ลามไป ประการที่4เนี่ยเป็นเรื่อง climate change ที่เราทราบกันอยู่แล้วเพราะว่า วันนี้เราก็จะเห็นข่าวเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งตลอดเวลา แผ่นดินไหว หมดเลยนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้นอกจากภัยธรรมชาติแล้วเนี่ยที่จะกระทบโดยตรงแล้ว เราเพิ่งมี COP28 ไปก็จะเห็นได้ว่า ไอ้ transition risk นะครับหรือการเปลี่ยนผ่านเพื่อไป net zero เนี่ยก็เป็นความเสี่ยง เพราะว่าวันนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้นะ ว่าโลกใหม่เนี่ยกฎระเบียบจะเป็นอย่างไรและเราจะลงทุนไป สินค้าอะไรดีจะผลิตอย่างไรเพราะฉะนั้นไอ้การชะลอตัวลงของการตัดสินใจมันเกิดขึ้นได้ภายใต้ความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ประเทศไทยต้องท้าทาย เป็นเรื่องยาว ที่เกิดขึ้นทันทีในระยะสั้นนะต้องบอกแบบนั้นครับ
ครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ดรสมประวิณมันประเสริฐนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน EIC หรือว่า Economics Intelligence Center นะครับได้บอกเตือนพวกเรามานะครับ ว่าในปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เป็นบทวิเคราะห์ของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเราต้อง ใส่ใจนะครับ เพราะว่าเขาคำนวณจากตัวเลขคำนวณจากเศรษฐกิจอะไรแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ปีหน้า ระมัดระวังการลงทุนกันนิดนึงนะครับ จะใช้จ่ายอะไรอย่าประมาทเพราะว่า สถานการณ์มันไม่ได้เกิดแค่ประเทศไทย มันจะเกิดไปทั่วโลก แล้วก็ลงทุนอะไร ระวังนะครับอย่าประมาททุกการลงทุนมีความเสี่ยง และ จะใช้จ่ายอะไรเก็บเงินของท่านไว้ให้ดีนะครับสวัสดีครับ